กว่า 17 ปีที่ผ่านมาศึกไทยพรีเมียร์ลีกได้สร้างความสนุกตื่นเต้นเร้าใจให้แฟนฟุตบอลได้ติดตามมาโดยตลอด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปัจจุบันที่ไทยพรีเมียร์ลีกมีพัฒนาการอย่างชัดเจนจนทำให้การเข้าสนามชมฟุตบอลกลายเป็นกิจกรรมให้หลายๆครอบครัวได้ทำกันในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ วันนี้ครับรับอรุณไทยลีกจะพาคุณผู้ชมไปย้อนอดีตกับเรื่องน่ารู้ของไทยลีกใน 17 ปีที่ผ่านมาว่ามีเหตุการณ์อะไรที่น่าสนใจกันบ้าง เรื่องแรกต้องย้อนกลับไปในปี 2539 ซึ่งเป็นปีที่จัดการแข่งขันฟุตบอลอาชีพในเมืองไทยเป็นครั้งแรกภายใต้ชื่อ Thailand Soccer League มีทีมเข้าร่วมทั้งหมด 18 ทีมด้วยกันและในการแข่งขันในครั้งนี้ครับเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวที่มีการนำเสียอันดับแรกของตารางเมื่อจบฤดูกาลมาแข่งเพลย์ออฟเพื่อหาแชมป์กัน ซึ่งก็เป็นที่น่าเสียดายครับสำหรับแชมป์ในฤดูกาลปกติอย่างธนาคารกสิกรไทยเพราะจบจนกระทั่งยุบสโมสรไปในปี 2543 อดีตแชมป์เอเชีย 2 สมัยไม่เคยคว้าแชมป์ลีกสูงสุดได้เลยแม้แต่ครั้งเดียวโดยแชมป์ในปีนั้นครับตกเป็นของธนาคารกรุงเทพที่คุมทีมโดยโค้ชเฮงวิทยาเลาหกุล นอกจากนั้นครับการแข่งขันในปี 2539 หรือว่าไทยลีกครั้งที่ 1 ยังถือว่าเป็นปีที่มีทีมตกชั้นมากที่สุดในประวัติศาสตร์เพราะมีทีมตกชั้นถึง 6 ทีมด้วยกันโดยจะนำทั้ง 6 ทีมที่ตกชั้นไปรวมกับอีก 4 ทีมจากศึกฟุตบอลถ้วยพระราชทานประเภทขอเพื่อไปเล่นในดิวิชั่น 1 ที่มีการก่อตั้งในปีถัดมา ส่วนในฤดูกาล 2542 หรือว่าไทยลีกครั้งที่ 4 ครับก็มีเรื่องราวเหลือเชื่อเกิดขึ้นในการลุ้นแชมป์ เมื่อเข้าสู่นัดสุดท้ายของฤดูกาลมี 3 ทีมที่มีคะแนนเท่ากันคือการท่าเรือแห่งประเทศไทย BC เทโรศาสนะและทีมทหารอากาศซึ่งข้อแม้ของทีมทหารอากาศในการเป็นแชมป์นั้นยากที่สุดครับเนื่องจากต้องเอาชนะไดสตาร์กรุงเทพที่ตกชั้นไปแล้วให้ได้ถึง 10 ประตูขึ้นไปแต่สุดท้ายครับปาฏิหาริย์ก็บังเกิดเมื่อทหารอากาศไล่ถล่มเอาชนะไดสตาร์กรุงเทพไป 10-0 และสามารถคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของประเทศเป็นสมัยที่ 2 ได้สำเร็จ และตลอด 17 ปีที่ผ่านมาครับของฟุตบอลอาชีพในเมืองไทย มีสโมสรทั้งหมด 42 สโมสรด้วยกันที่เคยลงเล่นในลีกสูงสุดของประเทศ แต่ในปัจจุบันก็มีหลายสโมสรครับที่ได้ยุบทีมและไม่ปรากฏชื่ออยู่บนแผนที่ลูกหนังของประเทศอีกต่อไปแล้วโดยมีจำนวนทั้งหมด 9 ทีมด้วยกัน ประกอบไปด้วยทีมธนาคารกรุงไทย อดีตมหาอำนาจลูกหนังของประเทศที่เคยคว้าแชมป์ไทยลีกมาแล้ว 2 สมัยโดยธนาคารกรุงไทยครับได้ขายทีมต่อให้กับบางกอกกลาส FC เมื่อปี 2552 ธนาคารกสิกรไทย สุดยอดทีมของเมืองไทย และเป็นทีมเดียวครับที่เคยคว้าแชมป์ระดับสโมสรเอเชีย โดยสามารถคว้าได้ถึง 2 สมัย โดยธนาคารกสิกรไทยได้ตัดสินใจยุบทีมไปเมื่อปี 2543 ธนาคารกรุงเทพ อดีตแชมป์ไทยลีกครั้งที่ 1 ลงเล่นบนลีกสูงสุดของเมืองไทยนานถึง 12 ฤดูกาล ก่อนที่จะปิดตัวลงไป หลังจากที่ตกชั้นเมื่อปี 2551 สโมสรสินธนา อดีตแชมป์ไทยลีกปี 2541 โดยสินธนาครับได้มอบสิทธิการทำทีมแบบเต็มตัวให้กับทีม BBCU เมื่อปี 2551 การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคแห่งประเทศไทย แชมป์ไทยลีกปี 2551 ได้ขายทีมต่อให้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับในปี 2553 สโมสรตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ร่วมการแข่งขันไทยลีกในครั้งที่ 1 ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นทีมกรุงเทพมหานครในปีถัดมา โดยในปัจจุบันสิทธิการทำทีมตกเป็นของ RBAC FC ซึ่งอยู่ในลีกภูมิภาคดิวิชั่น 2 ครับ ธนาคารกรุงเทพพาณิชการลงเล่นไทยลีกใน 2 ฤดูกาลแรก ก่อนที่จะยุบทีมหลังจากที่มีปัญหาทางด้านการเงิน และทีมสุดท้ายครับคือทีมสิงห์ธำรงไทยสโมสร เข้าร่วมการแข่งขันครั้งแรกและครั้งเดียวในไทยลีกครั้งที่ 1 ซึ่งไทยพรีเมียร์ลีกในครั้งที่ 18 ในปีนี้ครับก็จะมีทีมที่ 43 ที่เข้าร่วมการแข่งขัน ก็คือทีมปตท.ระยองแชมป์ยามาฮ่าลีกวันประจำฤดูกาล 2556 ที่จะได้ชิมลางบนลีกสูงสุดของเมืองไทยเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสร จากเรื่องราวน่ารู้ เรามาต่อที่สถิติของไทยลีกใน 17 ครั้งที่ผ่านมา เริ่มกันที่ทีมที่คว้าแชมป์ได้มากที่สุดครับมี 2 ทีมด้วยกัน ทีมแรกคือ SCG เมืองทองยูไนเต็ดที่สามารถคว้าแชมป์มาได้ถึง 3 สมัยในปี 2552 2553 และ 2555 ส่วนอีกทีมคือทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับที่คว้าแชมป์ได้ 3 สมัยเช่นกันในปี 2551 เมื่อครั้งที่ยังเป็นทีมการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคแห่งประเทศไทย ปี 2554 และล่าสุดปี 2556 ด้านทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันไทยลีกมากฤดูกาลที่สุด คือทีม BC เทโรศาสนะ ที่เข้าร่วมการแข่งขันครบทั้ง 17 ครั้งที่ผ่านมา โดยลงเล่นทั้งสิ้น 440 นัด ชนะได้ 198 นัด เสมอ 116 นัด และแพ้ไป 126 นัด โดยทำประตูได้ 692 ประตู และเสียไป 469 ประตู คว้าไปทั้งสิ้น 720 คะแนน โดยทีมที่แพ้มากที่สุดคือทีมสิงห์ท่าเรือที่แพ้ไปถึง 146 นัด และเสียไป 489 ประตู ส่วนทีมที่เสียประตูมากที่สุด คือทีมโอสถสภาที่เสียไป 505 ประตู จากการลงเล่น 16 ฤดูกาลเท่ากับทีมสิงห์ท่าเรือครับ มาดูทีมที่ยิงประตูเฉลี่ยได้มากที่สุด คือทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับที่ทำได้ 1.92 ประตูต่อนัด ทีมที่มีคะแนนเฉลี่ยมากที่สุด คือทีมเมืองทองยูไนเต็ดที่ทำได้ 2.17 คะแนนต่อนัด ทีมที่ชนะมากที่สุดใน 1 ฤดูกาลคือทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในฤดูกาล 2555 ชนะไปทั้งสิ้น 26 นัด ทีมที่แพ้มากที่สุดใน 1 ฤดูกาลคือทีมสิงห์ธำรงไทยสโมสรในฤดูกาล 2539 โดยแพ้ไปทั้งสิ้น 27 นัด ทีมที่ยิงประตูได้มากที่สุดใน 1 ฤดูกาลคือทีมเมืองทองยูไนเต็ดในฤดูกาล 2555 โดยยิงไปทั้งสิ้น 78 ประตู ทีมที่เสียประตูต่อ 1 ฤดูกาลมากที่สุด คือทีมสิงห์ธำรงไทยสโมสร ในฤดูกาล 2539 เสียไปทั้งสิ้น 111 ประตู ทีมที่ทำคะแนนต่อฤดูกาลได้มากที่สุด คือทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในฤดูกาล 2555 ทำได้ 85 คะแนน ส่วนทีมที่ทำคะแนนต่อฤดูกาลได้น้อยที่สุด คือทีมธนาคารกรุงเทพพาณิชยการทำได้ 2 คะแนนในฤดูกาล 2542 โดยในฤดูกาล 2557 ที่จะเปิดฉากขึ้นในวันที่ 22 กุมภาพันธ์ ถือว่าเป็นฤดูกาลที่มีทีมเข้าร่วมการแข่งขันมากที่สุดที่จำนวน 20 ทีม ซึ่งน่าจะเป็นครั้งแรกและครั้งเดียว เนื่องจากเมื่อจบฤดูกาลจะมีทีมที่ต้องตกชั้นถึง 5 ทีมด้วยกัน เพื่อปรับโครงสร้างของไทยลีกให้มี 18 ทีมตามเดิม ในฤดูกาล 2558 หลังจากที่เกิดกรณีการแย่งสิทธิ์การทำทีม ระหว่างศรีสะเกษ FC กับอีสานยูไนเต็ดทำให้ฤดูกาล 2556 ศรีสะเกษไม่ได้ส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขัน ซึ่งในอนาคตก็ไม่แน่ว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นอีกหรือไม่ และไทยพรีเมียร์ลีกจะมีการตัดสินไปในทิศทางเดียวกันหรือไม่ เราคงต้องติดตามกันครับ เกร็ดและสถิติน่ารู้เหล่านี้ครับที่ผมนำมาเสนอคุณผู้ชม เป็นแค่ส่วนเล็กๆน้อยๆเท่านั้นของไทยลีกลีกฟุตบอลสูงสุดของเมืองไทยตลอด 17 ครั้งที่ผ่านมา ซึ่งเชื่อได้เลยครับว่าเรื่องราวความน่าสนใจรวมถึงสถิติต่างๆ จะต้องเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ในทุกฤดูกาล ส่วนศึกไทยพรีเมียร์ลีกครั้งที่ 18 ประจำฤดูกาล 2557 จะเป็นอย่างไร เราคงต้องติดตามกันครับ ส่วนวันนี้ครับเวลาของรับอรุณไทยลีกก็หมดลงแล้ว ผมฉันทิกาญจนวิเศษและทีมงานคงต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในวันศุกร์หน้า สวัสดีครับ